สวัสดีครับ MS-NEWGEN Resin Guide วันนี้ มีโมเดลตัวใหม่มานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าที่ เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เมื่อช่วงวันที่ 10 เดือน 5 ที่ผ่านมานี้เองนะครับ ของปี 63 นี้นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล Resin Full Kit ครับ ที่ชื่อว่า GP01 ครับ GP01 จากภาค Stardust Memory นะครับMobile Suit Gundam 0083 นั่นเองนะครับ เป็นตัวเอก นะครับผม ซึ่งตัวนี้มันมีการ redesign ออกมาได้ สวยงามมากนะครับ ลูกค้าเราก็ตาถึงแล้วก็สั่งกันมาพอสมควรเหมือนกัน ขอบพระคุณที่อุดหนุนกันนะครับ โมเดลตัวนี้ที่เราจะมาไกด์เนี่ย มันมีหลายส่วนนะครับที่อยากจะแนะนำคืออย่างแรกเลยเนี่ยคือค่ายนี้คือค่าย Artisan Club นะครับผมของจีน เขาทำการ redesign ตัว GP01 ขึ้นมาเอง แล้วก็มีการออกแบบโครงในขึ้นมาเองด้วยครับ Frame Architect Full Action Plastic นะครับ ซึ่งโครงในเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็เอาตัวเรซินเนี่ยครับ ไปประกอบกับตัวมันนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ เปิดกล่องเลย นี่ครับ โอ้โอแอดมินก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนแรกคิดว่าเป็นเฟรมประกอบมาแล้ว ยังไม่ประกอบนะครับ ตัวโมเดลเองจะมาพร้อมใบต่อนี่ครับ ใบต่อ ประกอบเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ เห็นชัดๆว่า มันมีโครงของตัวหุ่นที่ค่อนข้างบาง ดังนั้นเนี่ยทางค่าย Artisan Club เนี่ยเขาจะใช้ตัวโครงเนี่ยครับเป็นพื้นฐานในการ สร้างหรือออกแบบโมเดลตัวใหม่ๆสวยๆเรซินให้เราเล่นกันอีกหลายตัวเลยครับ นี่ครับบางมากแต่ว่าการขยับอะไรนี้ก็ดูแล้วน่าจะดีนะครับ เพราะว่าจุดขยับอะไรต่างๆนะครับ มันแทบจะล้อเลียนมาจาก Master Grade เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือน็อตนะครับที่จะใช้ ยึดตัวโครงนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ 2 แผง 2 แผงนะครับ ซึ่งผมก็เข้าใจว่ามัน mirror กัน mirror กันก็คือซ้ายขวานะครับผมซ้ายขวา mirror กันนะครับ นี่เป็นตัวโครงในนะครับ ทีนี้ เรามาดูในส่วนของตัว resin kit บ้างนะครับ ตัวนี้สเกลมัน1:100นะครับ แหมเหมือนอ่านภาษาจีนออก <laughs> มันเป็น1:100นะครับตัวนี้ แต่ว่า เมื่อผมได้เปิดดูแล้วอะครับ ผมก็ตกใจนิดหน่อยกับสเกลของมัน คือมันดูค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ตัวนี้จะมีมาทั้งหมด4ถุง เอ้ย3ถุงนะครับ โทษที 1ถุง สังเกตดูนะครับ 2ถุง แล้วก็ 3 ถุงนี้ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพอมาดูเนี่ยครับ เราดูสเกลของมือนะครับ นี่มือ1:100นะครับ ใหญ่เท่านิ้วผมเลย ถ้าเทียบกับมือ1:100ของ Master Grade ตัวอื่นแล้วมันค่อนข้างที่จะใหญ่เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เรามาดูตัวอย่างของ Blitz Gundam กันนะครับ นี่ครับ มือของ Blitz Gundam โอ้ย นี่ครับ โทษนะครับ นี่เป็นมือของ Blitz Gundam นะครับ ขนาดประมาณนี้ แต่ถ้าเทียบกับมือของตัว GP01 แล้ว เหมือน1:60เลยครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่มาก นี่1:100 Master Grade นะครับผม เป็นตัวที่ผมทำสีเองนานแล้วครับตัวนี้ ใหญ่ครับ ใหญ่จริงๆ ทีนี้เรามาลองดูแต่ละถุงเลยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ถุงแรกเลยเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยปืนครับ เป็นปืนยาวของเขานะครับ ที่ลูกค้าหลายคนถามว่า เอ๊ะ ปืนยาวในรูปมีมาด้วยไหม มีนะครับ นี่ครับ ปืนนี้ครับ แล้วก็มีโล่ครับ ใหญ่มาก แล้วก็ part ต่างๆที่ประกอบกับโล่นะครับ เป็นองค์ประกอบของตัวมันเองนะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นส่วนของพวกลำตัวพวกนี้นะครับ ถุงแรก ถุงที่2นะครับ ต่อเนื่องกันมาก็จะมีหัวครับ ส่วนหัวองค์ประกอบกับหัวนี้ครับ เห็นไหมฮะ ดูแค่เสาเขามัน ใหญ่มากนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น บริเวณแขนนะครับ แล้วก็นี่ครับมือที่เห็นกันเมื่อกี้นะครับ action หลายหลายรูปแบบมากครับ มือสวย มือกำก็สวยครับ มือกำสวย แล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นส่วนของ body นะครับ นี่ส่วนนี้น่าจะเป็นลำตัว เป็นลำตัวนะครับ แล้วก็นี้ปืนครับ beam rifle ธรรมดานะฮะ ครับ ถุงสุดท้ายก็จะเป็น part ของพวกขาแล้วก็เกาะขานะครับ เนี่ยสังเกตง่ายเลย อันนี้ข้างขา อันนี้เกาะกระบังขาด้านล่างนะครับ ส่วนนี้หัวเข่านะฮะ นี่ยังไม่ได้ดูใบต่อนะฮะ <laughs> นี่ครับ นี่คือส่วนประกอบของส่วนที่เป็น part เรซินนะครับ ถัดไปมีอะไรมาในถุง เรามาดูกันเลย ในถุงก็จะประกอบไปด้วย decal ครับ decal ตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเป็น decal ที่เราเห็นจาก DH Copy ครับ เป็น decal ของ GP01 นะฮะ จริงๆก็เป็นของตระกูล GP เลยแหละนะฮะ ใช้ได้ทั้ง GP01 แล้วก็ GP04 นะฮะ ส่วนนี้ ชิงมีชุดแต่งโลหะด้วย ครับ ท่อตัวนี้ น่าจะเป็นไอพ่นครับที่ backpack นะฮะ ส่วนนี้มีรูปด้วยเห็นไหมครับ ด้านหลังนะฮะแล้วก็อีกรูปหนึ่งจะเป็น ด้านหน้า สวยงามมากตัวนี้นะฮะ นี่อ้อจริงด้วยครับนี่ครับเป็นไอพ่นด้านหลังนะครับสำหรับชุดแต่งโลหะ ถัดไป ก็จะเป็น part list และใบต่อครับ part list part เยอะมากนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นใบต่อครับ1หน้า2หน้า3หน้าครับใบต่อ part list 1หน้าครับ ครับ นับว่าเป็นโมเดลอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากนะครับเพราะว่านอกจากจะดีไซน์สวยแล้วก็ เรายัง ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ master grade มาเป็นตัวโครงในด้วยนะครับเพราะว่าเขามีโครงในที่เขาออกแบบเองมานะครับผม ตัวสินค้าเองนะครับตัวนี้ ก็ยังมีขายที่ร้านนะครับลองสอบถามกันดูได้นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับผมแต่ว่าดูแล้วก็ตัวนี้น่าจะเข้ามาในสต็อกเราเรื่อยๆครับถือว่าเป็นโมเดลตัวหนึ่งที่สวยแล้วก็น่าที่จะเป็นเจ้าของมากๆนะครับผม อย่างไรก็ตามเราต้องขอขอบพระคุณที่ช่วยติดตาม ดู Resin Guide ในครั้งนี้นะครับผม ครั้งหน้านี่เดี๋ยวเราจะมีตัวอื่นมาไกด์ให้ดูนะครับว่ามันน่าสนใจมันดียังไงนะครับผม ขอบคุณมากครับ